อัปเดตสถานการณ์กันช็อตต่อช็อต กับจุดเข้าทำกำไรมากกว่า หนึ่งหมื่น จุด สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ ต้อนรับกันอีกครั้งกับ Fidu Daily ในวันพฤหัสที่ สิบห้า พฤษภาคม ในส่วนของแผนและผลิตภัณฑ์การลงทุนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน เริ่มต้นอัปเดตกันก่อนเลยนะครับ กับการอัปเดตสถานการณ์ที่ราคาทองคำปรับตัวมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน จุดแล้วในขณะนี้ เอาละแน่นอนนะครับว่ากับการปรับตัวในวันนี้นะครับ ยังมีประเด็นสำคัญในส่วนของปัจจัยพื้นฐานให้พิจารณาเพิ่มเติมเนาะในเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ กับตัวเลข Core PPI Product Price Inflation นะครับ และ Retail Sales ประจำเดือนรวมถึง Unemployment Claim นะครับประจำเดือนเช่นเดียวกันรวมถึง Empire State Manufacturing ด้วยวันนี้ข่าวเยอะเลยทีเดียวนะฮะและแน่นอนในเวลา หนึ่งทุ่มสี่สิบ ครับ ที่เราจะต้องติดตามกันเลยคือถ้อยแถลงทัศนะทางการเงินจากคุณ Jerome Powell นั่นเอง และแน่นอนว่าโดยมิติทางการลงทุนนะครับ เมื่อเราย้อนกลับไปพิจารณารายงานสำคัญทางเศรษฐกิจที่มีการประกาศนะครับ ในวันอังคารที่ สิบสาม พฤษภาคม เราจะเห็นว่าตัวเลข CPI นะครับออกมาลดลงแบบน่าสนใจเลยทีเดียว และหาก Product Price Inflation เองออกมาลดลงนะครับจากการถอยคนละก้าวหรือในเรื่องของการพูดคุยทัศนะนะครับนโยบายทางการเมืองเกี่ยวข้องกับกำแพงภาษีที่เริ่มมีข้อยุตินะครับและมีความลงตัวแล้วนั่นเองนะก็อาจจะส่งผลให้นะครับดัชนีดอลลาร์เกิด Technical Rebound ครับปรับตัวเพิ่มขึ้นสอดรับกับแผนนะครับ Weekly Recap นั่นเอง รวมถึงนะ Weekly News ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ หลังการประชุมเจนีวาทางสหรัฐอเมริกาเองก็ได้มีการค้าอาวุธนะครับ โดยมีการขายอาวุธให้กับ ทางประเทศนะครับ ทางตะวันออกกลางนะครับ ทรัมป์ขายอาวุธให้ซาอุดิอาระเบียนั่นเอง มูลค่ามากกว่า สี่จุดแปด ล้านล้านบาทอีกด้วยนะ ซึ่งน่าจะเป็นตัวเลขที่มากเพียงพอนะครับ ที่จะช่วยสนับสนุนนะครับ ในเรื่องของตัวเลขรายได้ของทางสหรัฐอเมริกาให้กลับมามีเสถียรภาพมากขึ้นด้วยนะ รวมถึงรายรับจากทางกำแพงภาษีนะ มันก็จะเป็นการแสดงทัศนะต่อนะครับ ว่าในเรื่อง Product Price Inflation และตัวเลข Retail Sales เป็นอย่างไร หากตัวเลขยอดดัชนียอดค้าปลีกนะครับ ไม่ได้ปรับลดลงไปมากเท่าไรนัก แต่ตัวเลข พี พี ไอ นั้นลดลงนะครับ อาจจะส่งผลต่อทัศนะทางการเงินที่เฟดจะยังคงอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายครับ และหากเป็นเช่นนั้นนะครับ ในมุมมองที่คุณ Jerome Powell ให้น้ำหนักในเรื่องของการให้ความสำคัญกับอัตราเงินเฟ้อเองเนี่ย ก็จะเพียงพอเนาะที่จะแสดงให้นักลงทุนเข้าใจได้ว่านะครับ ทางธนาคารกลางสหรัฐนั้นจะยังคงดำเนินนโยบายโดยการคงอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายต่อไปในไตรมาสที่สองนี้นั่นเอง และก็เป็นเหตุผลเพียงพอที่จะส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์แข็งค่าขึ้น และผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันนะครับ ได้รับอิทธิพลหรือแรงกดดันจากการแข็งค่าขึ้นของดัชนีดอลลาร์นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลแล้วก็กล่องแดงตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจโดยภาพรวมที่เราจะมาติดตามกันนะครับ และแน่นอนสำหรับครอบครัว Fiducenterz นะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตสถานการณ์กันในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งด้วยนะ แต่วันนี้นะครับ เนื่องจากว่าทางสถาบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางตัวผมเองหรือทีมงานนะครับ เราติดภารกิจเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะอัปเดตกันในห้อง Family ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ เอาล่ะ แต่แน่นอนเดี๋ยวเราไปอัปเดตสถานการณ์ต่อจากเมื่อวานกัน เนื่องจากว่าณขณะนี้เรา run กำไรกันไว้อยู่เนาะ ถ้าย้อนกลับไปเรา run กำไรกันไปตั้งแต่ในช่วงเวลาบ่ายสามของเมื่อวานนะครับ จนตอนนี้เราก็ยัง run อยู่เนาะ แล้วจำนวนออเดอร์ก็มากขึ้นเรื่อยๆด้วย เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันสักนิดนึงดีกว่าว่ามันเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นนะครับ พร้อมทั้งเฉลยนะครับ key หลักเมื่อวานนะที่ผมให้ทำการบ้านเอาไว้นะครับ นี่นะผมบอกแล้วนะว่าถ้าเบรกบันเทิงเลยนะครับ ใครไม่ทำการบ้านปีนี้จำติดตาแน่ๆ เออนะครับ บ่ายสามโมงสี่สิบห้านะสามสี่ห้ามาดูกันว่าไม่ทำการบ้านแล้วมันจะติดตายังไง เดี๋ยวไปดูกัน ไป กลับมาที่กราฟนะครับกับ Fidu Daily เมื่อวานนะ ที่เมื่อวานเราทำแผนกันไว้ใน time frame หนึ่งชั่วโมงกับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ พร้อมด้วยระบบ iFidus นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึง ใครไม่ทำการบ้านแล้วมันจะติดตายังไง แน่นอน สามพันสองร้อย เป็นแนวรับเก่า รู้อยู่แล้วนะครับ แต่ใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะเทรดเก็งกำไรสั้นๆจนเพลินนะครับ พอเทรดเก็งกำไรสั้นจนเพลินเนี่ย บางทีอาจจะไม่ทันได้ดูแนวโน้มสำคัญนะครับ ไม่ทันได้ดูแนวโน้มสำคัญ เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่าแนวโน้มสำคัญมันมีอะไร เผื่อใครไม่ทันได้เฉลียวใจนะครับ ลองไปดู time frame day กัน ที่ time frame day ครับ คุณจะเจอ price pattern ง่ายๆนะครับ น่ารักน่ารักกับ double bottom นะ จริงๆ เนี่ยเป็น pattern เป็น price pattern หรือรูปแบบพฤติกรรมราคาพื้นฐานมากๆนะครับ ที่คนส่วนใหญ่รู้จักมัน แต่ไม่ค่อยจะได้เฉลียวนะครับ หรือว่าพิจารณามากนักนะ ทีนี้ในโจทย์นี้เองเนี่ย มันมีหลักสำคัญอยู่ที่ว่ามันต้องเบรกต่ำกว่า สามพันสองร้อย ให้ได้ก่อนนะครับ เหมือนที่เราพูดคุยกันไปแล้ว ประเด็นก็คือมันเบรกแล้วสิ อ้าว ถ้าเบรกแล้วนะครับ อย่าเพลิน มันมีจังหวะ retest ตรง pivot point สำคัญนะ หลายๆคนอาจจะถามว่ามันจะไปได้ถึงไหน มันไปได้ลึกครับ แต่คุณต้องเข้าใจกฎเกณฑ์ของมันก่อน การ break out ตรงนี้ การ break out ในบริเวณนี้นะครับ มันเป็นการยืนยัน price pattern เท่านั้นเอง การยืนยัน price pattern ในลักษณะนี้ ราคาจะมีโอกาสนะครับ ย้อน retest เพื่อยืนยันแรงขายของรูปแบบพฤติกรรมราคา แสดงว่ามันจะปรับตัวลงไปม้วนเดียวลงไปลึกๆลวดๆเลยหรือเปล่า มันไม่ใช่กราฟไม่ได้วิ่งเป็นเส้นตรงนะครับ โดยเฉพาะใน time frame day อาจจะกินระยะเวลา ทีนี้จากจุดที่เราคาดการณ์เขาปรับตัวได้ลึกถึงไหน ปรับตัวได้ลึกถึง สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ เกือบเกือบ สามพัน เนาะ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งเป็น Fair Value Gap ที่รอรับพฤติกรรมราคาและเป็น High เก่าอยู่ด้วยนะครับ แต่ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจมากกว่าครับ คือโดยหลักเกณฑ์ของ price pattern เองโดยเฉพาะรูปแบบของ double top แบบนี้นะครับ การ break out ของพฤติกรรมราคา มันไม่ใช่นะครับ การที่ราคาจะปรับตัวลงไปทันทีที่ผมเพิ่งเปลี่ยนเป็นเส้นฟ้าให้เห็นในขณะนี้นะครับ การ break out ของเขาครับ เขาจะตามมาด้วยการ retest ซึ่งการ retest เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นหลังจากราคาเริ่มทดสอบกรอบนะครับบริเวณ สามพันหนึ่งร้อยสิบสอง หรือ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ซึ่งก็ใกล้แล้วนะครับ หลังการทดสอบครับ หากเกิดการทิ้งไส้เกิดการตั้งสวิงซึ่งในกรอบของการตั้งสวิงตอนนี้เราเปิด time frame day อยู่ มันจะกินระยะเวลาข้ามไปในสัปดาห์หน้าเลยนะครับ ในสัปดาห์หน้ามีโอกาสที่ราคาจะเกิด technical rebound กลับขึ้นไปทดสอบกรอบบริเวณ สามพันสองร้อย เพื่อยืนยันแนวโน้มของรูปแบบ price pattern ครับ ก่อนที่มันจะปรับตัวลงไปพักฐานในกรอบบริเวณ สามพันยี่สิบเจ็ด แล้วก็ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นั่นเอง เพราะฉะนั้นในกรอบพฤติกรรมราคาเนี่ยมันก็จะเริ่มเข้าหลักเกณฑ์เนาะ คือหลักเกณฑ์ของการที่ราคาจะปรับตัวนะ ซึ่งในกรอบนี้เองนะครับ ราคาเขาจะวิ่งลงไปแบบนี้นะครับ ในรูปแบบที่เป็นไปได้ในเส้นประสีฟ้าประมาณนี้ อันนี้ให้เป็น guideline ไว้ก่อน แล้วก็เป็นการเฉลยด้วยนะครับว่าทำไมเมื่อวานถึงบอกว่า break out แล้วบันเทิง มันจะไม่บันเทิงได้ยังไงในเมื่อมันกลายเป็น double top ใน time frame แบบนี้ และแน่นอนครับในกรอบของการ run กำไร ถ้ารู้ว่าไปได้ แล้วราคายังไม่เกิดการตั้ง swing low นะครับ ไม่ควรเปิดออเดอร์ buy สวนนะครับ มือแตกนะบอกก่อนนะครับ Pivot point ในบริเวณนี้ครับ สามพันหนึ่งร้อยสิบสาม ตรงนี้ กับแรงซื้อสะสมในบริเวณ Fair Value Gap มากกว่า สามหมื่น lot size จะเพียงพอในการรับ panic หรือการ FOMO นะครับ จากการ fear การปรับตัวลง การปรับตัวพักฐานของทิศทางราคาทองคำหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะสำหรับระบบ iFidus ตอนนี้นะครับ พี่เลี้ยงของเราแดงเถือกจ้า แรงขายยังคงหนาแน่นนะครับ และแรงขายที่หนาแน่นแบบนี้นะครับ ราคาก็ปรับตัวลงตามแรงขายนั่นแหละนะครับ แนวรับถัดไปกรอบบริเวณ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะ แล้วก็ สามพันหนึ่งร้อยสิบสอง ตามลำดับนะครับ ก็ Let Profit Run ไปด้วยกัน เรียกได้ว่าน่าจะคุ้มค่าการรอคอยนะ โดยเฉพาะนะครับในโปรเจกต์ Lucky Run Live นั่นเองที่กำไรมากกว่านะครับ สามหมื่น จุดไปแล้ว โอเค Happy Ending นะครับ Happy Ending เลยทีเดียว เรียกได้ว่าครบถ้วนตามที่เราวางแผนกันไว้นะครับใน Weekly Recap นะครับ รวมถึงการอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่เราพูดคุยกันใน After Weekly Recap และ Fidu Daily ด้วยนะ เอาล่ะ ทีนี้ตอนนี้ราคายังปิดเหนือเทียนสีแดงอยู่นะครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง ราคายังปรับตัวลงต่อได้ ดัชนีราคาปิดเหนือเทียนสีแดงแบบนี้นะครับ บ่งบอกแรงขายในเชิงพฤติกรรมราคา นะครับ ยืนยันการ ยืนยันแรงเทขายนะครับ ทั้งในส่วนของ เจตนาแล้วก็พฤติกรรมของราคากับ Price Journey แบบนี้นะครับ ราคาก็สามารถปรับตัวลงต่อได้เนาะก็ let profit run ไปแล้วกัน ขอแสดงความยินดีกับผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ รวมถึงนะครับสำหรับใครที่รอโอกาสของท่านมาถึงแล้วนะครับ นับเขาดาววันพรุ่งนี้นะครับ ใกล้สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับ กับการเปิดรับสมัคร Real Factor Theory รุ่นที่ สิบ นะครับ ในวันที่ สิบหก พฤษภาคม พรุ่งนี้แล้วนะครับ ใครที่รออยู่พรุ่งนี้ห้ามพลาดเลย เตรียมทักมาได้เลย at Fiducenterz นะครับ กับการเปิดรับสมัคร Real Factor Theory รุ่นที่ สิบ ในเดือนที่แล้วนะครับ นักเรียนรุ่นที่ เก้า สามารถถอนกำไรได้มากกว่า เก้าหมื่น จุด เก้าหมื่น ดอลลาร์เลยนะครับ เก้าหมื่น ดอลลาร์เลย ประเด็นเลยก็คือกับรุ่นที่ สิบ นะครับ กับรุ่นที่ เก้า ที่เราจะเปิดลงทะเบียนนะครับ ในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามกันดีกว่า แล้วในเดือนนี้นะครับ นักเรียน Real Factor Theory รุ่นที่ เก้า จะได้ถอนกำไรอีกเท่าไหร่ ท่ามกลางการปรับตัวมากกว่า สองหมื่น จุด เอาละ ทีนี้เดี๋ยวเราไปติดตามผลิตภัณฑ์การลงทุนอื่นๆกันบ้างนะครับ ต่อจาก เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี เราไปดูกันต่อเลยกับ บี ที ซี ยู เอส ดี เมื่อวานนี่ให้ Wait and see เนาะ ตามนั้นเลยนะฮะ ยังคงออกข้างอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นในวันนี้ ถ้าจะ follow หลายๆคนอาจจะถามว่า sell ได้ไหมนะครับ จริงๆในกรอบระยะพฤติกรรมราคาของ Bitcoin สามารถเข้าเล่นขายได้แล้วนะ โดยควบคุมความเสี่ยงที่ หนึ่งแสนสี่พัน มีระยะความเสี่ยง หนึ่งพัน จุด สามารถเทรดได้นะ เนื่องจากราคาอยู่ต่ำกว่า Pivot Point แล้วนะครับ แล้วก็รูปแบบการทำลายโครงสร้างค่อนข้างมีความชัดเจนนะ มีโอกาสปรับตัวลงไป สอดคล้องและขานรับกับทิศทางของราคาทองคำนะครับ โดยมีนัยสำคัญในการปรับตัว นะครับ พักฐานแถวๆ เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย นะ เพราะฉะนั้นวันนี้สามารถเล่นเซลล์ได้แล้วนะครับ ไปกันต่อที่ ยู เอส โอ ยู เอส ดี ครับ สำหรับ ยู เอส โอ ยู เอส ดี ราคาน้ำมันนะครับ ติดกรอบแนวต้านนัยสำคัญบริเวณ หกสิบสามจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลจริงๆด้วย เมื่อวานพลาดไปนะครับ แต่วันนี้ไม่พลาดแน่นอนนะ เนื่องจากว่าราคา breakout กรอบนัยสำคัญ วิ่งด้วยพฤติกรรมเช่นเดียวกับราคาทองคำนะครับสำหรับราคาน้ำมันมีโอกาสย่อพักฐานอีกเช่นเดียวกันสำหรับในวันนี้หากราคาไม่สามารถยืนสูงกว่า หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้มีโอกาสปรับตัวลงไปพักฐานในกรอบ หกสิบจุดสองศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลหรือมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย จุดนั่นเอง ดีดเด้งเล่นขายนะครับ รอราคาตั้ง swing high เพื่อหาจังหวะการเข้า sell นั่นเองนะ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อไปกันต่อในส่วนของดัชนีคู่เงินกันบ้างนะครับ หลังจากที่ไม่ได้แวะดูเขามานานนะ มาดูกันซิว่าเขาจะปรับตัวขึ้นได้ไหม พยายามพักฐานนะ ล่าสุดยังเป็น X thousand gap อยู่นะครับ เดี๋ยวเราต้องดูนะว่าเขาจะ break away gap ไปเลยหรือเปล่า หรือจะกลับลงไปปิด gap ก่อน จากรูปแบบพฤติกรรมราคามีโอกาสลงไปปิด free gap ที่เปิดเอาไว้ในกรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสามหกแปด นะ บริเวณนี้นะครับ การปิด free gap ยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อจากรูปแบบของ pattern นะครับ ยังคงเป็น swing up โครงสร้างของ price structure เอง ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ในเมื่อราคายังเป็นแนวโน้มขาขึ้น แสดงว่าราคายังคงปรับตัวขึ้นต่อได้นั่นเอง ก็จะเป็นกรอบนัยสำคัญให้ได้ติดตามกันนะครับ ในการที่ราคาจะปรับตัวกลับขึ้นไปเนาะ มีทดสอบ Fair Value Gap สำคัญที่แนวต้านในรับนัยสำคัญนะครับ ในกรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์นะครับ ต่อเยนนั่นเองนะ รอย่อเล่นซื้อหลังการตั้ง Swing Low ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไปกันต่อที่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ครับ เริ่มกลับมาดูคู่สกุลเงินเนาะ หลังความผันผวนหรือการ sideway มันยุติ มาช้าแต่มานะ กับรูปแบบที่เรียกได้ว่ารอนานมากนะครับ กับ Head and Shoulder เนาะ จริงๆ อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งเลยนะทุกคนที่ผมไม่ค่อยจะให้เทรดคู่สกุลเงินเท่าไหร่ คือในระยะเวลาที่เท่ากันอะความผันผวนเขามีน้อยกว่าในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันกับดัชนีดอลลาร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองคำน้ำมันบิตคอยน์เนาะ ซึ่งถ้ากินระยะเวลาใกล้เคียงกันหรือพอๆกันอะแล้วใช้เงินลงทุนเท่ากัน มันเสียโอกาสในการลงทุน ถ้าหากไม่ใช่เป็นจุดที่เขายืนยัน pattern เป็นต้นเทรนด์จริงๆนะครับ เหมือนที่เราเข้าเล่นกันแบบเนี้ยนะ ก็แทบจะไม่ได้อยากให้เล่นเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันรอนานเนาะ จากจุดที่เราเข้าออเดอร์กันนะครับ แล้ว run ยาวๆมานี่ก็นานมากนะ ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ จนตอนนี้ก็ยัง run ไม่ได้ถึงไหนเท่าไหร่เลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาวัดระยะกันนิดนึง เขาปิดระยะของ Head and Shoulder ไปหรือยัง น่าจะยังไม่ปิดด้วยทุกคน เพราะว่าจุด breakout เขาอยู่บริเวณนี้ ยังมีโอกาสปรับตัวลงมาเคลียร์ Fair Value Gap นะครับ บริเวณ ห หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ได้อยู่นะครับ ก็ได้อีกประมาณ หกร้อย จุดนะครับสำหรับใครที่ run ออเดอร์จากการ break out ชุดการยืนยันการ break out ในกรอบบริเวณนี้นะ ก็ run ต่อได้นะครับ ก็ run ต่อได้ยังปรับตัวลงมาพักฐานได้อีกประมาณ หกร้อย จุดนะครับ ก็ประมาณนี้พอหอมปากหอมคอเนาะไปที่ตลาดทุนกันบ้างครับกับดัชนี เอ็น เอส ร้อยนะสำหรับ เอ็น เอส ร้อยนะครับ all time high อย่างต่อเนื่อง หลังการ break out นะครับยัง new high ไม่หยุดเลยจ้ะ new high ขานรับกับ Bitcoin เนาะแต่คู่นี้เขาวิ่งกันแปลกๆว่าไหมคืออะไรตอน Bitcoin new high เอ็น เอส ร้อยไม่วิ่งนะจ๊ะพอตอน Bitcoin นิ่ง เอ็น เอส ร้อยวิ่งจ้าเออเขานัดกันยังไงไม่รู้นะฮะอ่ะทีนี้เดี๋ยวลองวัดค่า stat ของชุดคลื่นขยายกันนะครับจากชุดคลื่นขยาย เอ็น เอส ร้อยยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะครับ เป็นการ sweep เป็นการ sweep ตัว Fair Value Gap ที่ทิ้งเอาไว้ในกรอบ สองหมื่นสองพัน อีกด้วยนะ ใครจะเข้าเล่นซื้อสำหรับ เอ็น เอส ร้อยสอดคล้องกับแผนประจำวันเมื่อวานเลยครับย่อเล่นซื้อต่อไปนะครับเมื่อวานเราย่อเล่นซื้อกับ เอ็น เอส ร้อยที่บริเวณ สองหมื่นแปดร้อย เนาะณปัจจุบันกำไรมากกว่าอีก ห้าพัน จุดแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแน่นอนโดยทิศทางเป็นใจนะครับการค้าลงตัวรวมถึงนะครับเรื่องของผลประโยชน์จากการค้าอาวุธก็เข้าที่เข้าทางแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ช่วงเย็นเรารอติดตามทัศนะนโยบายทางการเงินจากคุณ Jerome Powell กันต่อนะครับว่าในส่วนของคุณ Jerome Powell เองในวันนี้จะแสดงทัศนะทางการเงินอย่างไรท่ามกลางการให้ความสำคัญของธนาคารกลางสหรัฐในสองเรื่องนะครับคือการจ้างงานสูงสุดนะครับนอกจากการจ้างงานสูงสุดแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการนะครับกำกับดูแลในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนั่นเองแล้วติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้ได้นะครับใน Fidu Daily นะถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันกับ Real Factor Theory รุ่นที่สิบครับนับถอยหลังการลงทะเบียนวันพรุ่งนี้พบกันนะครับขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดี